สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จะมาแต่งหน้าให้ดูนะคะ แต่งหน้าไป เที่ยววันสงกรานต์ค่ะ ก็คือไปเล่นน้ำสงกรานต์นะคะ ก็ หลายคนอาจจะสงสัยว่าจะไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วจะแต่งหน้าไปทำเผือกทำไม นี้ก็จะใช้เครื่องสำอางที่แบบกันน้ำได้จริงๆนะคะ ก็บางชิ้นก็ใช้ตั้งแต่ปีที่แล้ว ปีนี้ก็เอามาใช้อีก เราไม่ได้ชอบเล่นน้ำเท่าไหร่หรอก แต่ว่าต้องพาวัยรุ่นนะคะ ไปเล่นน้ำก็คือต้องพาลูกๆไปเล่นน้ำแล้วทีนี้ก็ต้องแบบคนมันเคยแต่งหน้านะคะ ไม่ให้แต่งก็ไม่ได้ จะแต่งแบบเบาๆบางๆก็แล้วกันนะ ไม่ต้องพูดเยอะก็เริ่มแรกเลยจะใช้ รองพื้นค่ะ สิ่งสำคัญเลยก็คืออย่าลืมนะคะว่ากันแดดเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดทั้งตัวและก็หน้านะคะ หลังจากที่เราลงกันแดดแล้วนะคะ เราก็จะใช้รองพื้นเล็บล่อนตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นเก่าฝาดำนะ เราก็จะใช้นิดเดียว <laughs> นิดเดียวจริงเทออกมาซะเยอะเลย <laughs> ก็ประมาณนิดเดียวจริงค่ะ นะ จะไม่ใช้เบสใช้อะไรเลย ลงกันแดดเสร็จก็ใช้ตัวนี้จะใช้กับฟองน้ำแล้วกันเพื่อความเบาแล้วก็บางนะคะ ก็จะไม่ลงคอนซีลเลอร์อะไรเลย ก็ คือพยายามแต่งให้คนไม่รู้ว่าเราแต่งกันแล้วกันนะ แต่งเบาๆแบบบางๆบางๆเนาะ เพราะว่าคือถ้าจะให้ดีนะคะ ก็คือแบบ ไปเล่นน้ำสงกรานต์นะ ถ้าไม่อยากเล่นน้ำแบบ คือถ้าอยากเล่นน้ำแบบสนุกอ่ะ ก็คือไม่ต้องแต่งเลยจะดีที่สุด เราจะได้ไม่ต้องมากังวลว่ามันเลอะ มันเปื้อน มันเยิ้มอะไรไหมอะไรอย่างนี้นะ โอเคค่ะ หน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะลง แป้งฝุ่นนะ เซตอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะใช้อันเดิมค่ะ มีอยู่อันเดียวก็คือเป็นของโบทานิกนะ เป็นแป้งฝุ่นเพื่อเซตรองพื้นเมื่อกี้นี้นะคะ ก็สะบัดมันนิดนึงนะ มันจะได้แบบไม่เยอะเกินนะคะ ก็เซตมันให้มันแบบไม่มันจนเกินไป ค่ะ หลังจากที่หน้าเสร็จแล้วนะคะ ลงแป้งฝุ่นแล้ว เราก็จะลงติ้นค่ะ ติ้นอะไรก็ได้นะคะ ที่มี แต่ว่าเราจะใช้ของ The Body Shop เพราะว่าตอนนี้มีอยู่อันเดียวนะคะ เพราะว่า จะลงแก้มลงปากอะไรเนี้ย จะไปลงบัตรแบบฝุ่นมันก็คงไม่มีทางติดนะคะ ก็เดี๋ยวโดนน้ำก็ไปใช่ไหม ลงติ้นนี่แหละ เป็นอะไรที่ดีที่สุด จะใช้ทั้งปากแล้วก็แก้มเลยนะคะ ก็จริงๆลิปเนื้อแมทก็ใช้ได้นะ แต่ว่าเราว่าลงติ้นน่ะดีที่สุด เป็นอะไรที่สบายใจที่สุด เราจะได้แบบเล่นน้ำแบบสนุกนะคะ โอเคค่ะ ก็แก้มมีสีปากมีสีแล้วนิดนึงนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นการเขียนคิ้วแล้วกันนะ โอเค ก็จะเขียนคิ้วที่มันกันน้ำดีที่สุดเลยก็จะเป็นของ BSC ค่ะ เป็นแบบน้ำเป็นแท่งกระปุกอย่างนี้ที่ใช้ประจำนะคะ หลายคนอาจจะ เอ๊ะ ทำไมแต่อันนี้มันกรีดตาไม่ใช่หรอใช่ป่ะ จริงๆแล้วอ่ะ เราจะมาเขียนอันเนี้ยหางคิ้วนะคะ เพราะว่าเป็นคนแบบไม่มีหางคิ้วนะ เขียนมันนิดนึงเฉพาะหางนะคะ เดี๋ยวค่อยเติมแบบฝุ่น คือรับรองโดนน้ำก็ไม่หายค่ะ แต่ว่าทาเสร็จอย่าเพิ่งเอามือไปถูมันนะคะ รอให้มันแห้ง โอเคค่ะ คิ้วหางคิ้วเราก็มีแล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องกังวลว่าเราจะไม่มีคิ้วไปเล่นน้ำนะ หลังจากนั้นเราก็จะลงดินสอเขียนคิ้วของเมลินดาที่มันเป็นแท่งแบบเนี้ย แท่งออโต้ลักษณะนี้นะคะ กรีด เอ้ย เขียนลงไปอีกรอบหนึ่ง เขียนตรง เติมตรงเนี้ยค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้แบบฝุ่นทับลงไปอีกทีนึงนะคะ มันหลายขั้นตอนแต่ว่ามันจะทำให้คิ้วเราอยู่แบบว่าโดนน้ำมันก็ไม่หลุดไง โอเค ก็จะลง แบบฝุ่น ลงทับลงไปเลย คิ้วก็มีแล้วนะคะ ไม่ต้องเฉดดิ้งหน้าเรียวหรือว่าดั้งอะไรเนี่ย เราว่าไม่ต้องหรอก มันคงไม่จำเป็นขนาดนั้น เหมือนกับติดขนตาปลอมก็คงไม่ต้องติดไปเล่นน้ำ Songkran นะคะ โอเค ก็ขอบตาเราก็จะไม่เขียนเลยนะ แต่ว่าเราจะ กรีดนิดนึงก็ใช้อันเดิมละ BSC อันนี้เป็นสีน้ำตาลนะคะ ที่เราใช้ กรีดนิดนึงให้มันแบบคมๆนิดนึงนะ ก็คือแบบมันยังไม่เจอดินสอเขียนขอบตายี่ห้อไหนที่มันแบบว่ากันน้ำได้ดีจริงๆนะคะ ที่เขาบอกว่าดินสอเขียนขอบตาของเมลินดาที่แบบเป็นแท่งเป็นแท่งสีดำเป็นหัวสีเงินเงินอันนั้นน่ะ เคยลองแล้วคือทาไปแล้วแบบฝรั่งตกใจอะมันเยิ้มลงมาเป็นแพนด้าก็คือแบบว่า คือถ้าใช้ในชีวิตประจำวันอะโอเคอยู่ อันนี้พูดถึงดินสอเขียนขอบตาเมลินดาที่คนแบบนิยมกันเยอะๆนะคะ แต่ถ้าเป็นแบบ คือเคยเขียนแล้วไปลงสระว่ายน้ำแบบชั่วโมง2ชั่วโมงแรกนี่ฝรั่งตกใจมันเยอะมาเป็นแพนด้าอย่างนี้เลย <laughs> ก็เลยไม่ได้ใช้เล่นน้ำ Songkran นะคะ โอเค ก็จะกรีดตานิดนึงเบาๆนะ คือไม่ต้องลงอายแชโดว์เลย เพราะ จะไปเล่นน้ำจะ ลงทาอายแชโดว์ไปทำไม ก็กรีดตาก็พอนะ กรีดให้มันเป็นเส้นนิดนึงก็แล้วกันนะคะ คือประมาณว่ากรีดให้มันบางๆอ่ะ บางที่สุดเลยอ่ะ คือจะไม่แบบกรีดเยอะตวัดขึ้นไปอะไรเงี้ย ขอบตาก็เท่ากันแล้วนะคะ ก็เราจะไม่กรีดเยอะ เรากลัวว่าแบบว่าเวลาเล่นน้ำมันสนุกเกินแล้วมันจะแบบว่ามือคนอื่นมาโดนหรือว่ามือเราไปโดนอะไรอย่างเงี้ย มันจะแบบขาดได้ง่ายนะคะ หมายถึงว่ามันจะหลุดได้ง่ายนะคะ คือถ้ามันโอเคมันโดนน้ำได้มันไม่หลุดจริงๆ แต่ว่าถ้าเราเอามือไปโดนเนี่ยรับรอง หลุดค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้หลุดอะไรง่ายๆขนาดนั้นหรอกนะ ก็ อย่างที่บอกแหละว่าอยากเล่นน้ำอย่างสบายใจก็ไม่ต้องกรีด liner ไปไม่ต้องแต่งหน้าเลยกันแดดอย่างเดียวโอเค เราก็จะปัดมัสคาร่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่กันน้ำดีที่สุดค่ะ ลงสระว่ายน้ำทั้งวันก็ไม่มีทางหลุดก็คือ Maybelline ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่น Hyper Volume ตัวนี้แหละ ตัวที่เป็นหวีๆนะ แต่ว่าเราจะดัดขึ้นไปนิดนึง เดี๋ยวเราค่อยใช้มัสคาร่าล็อกขนตาอีกทีนึง ดัดให้มันงอนนิดนึงนะ มันจะเป็นหวีๆอย่างเงี้ยค่ะ โอเค เราก็ปัดขึ้นไปเลย ปัดลงไปสัก 2-3 รอบนะคะ ก็ถ้ามีเวลาก็ปัดมากกว่านั้นก็ได้ คือมันเด้งมากจริงๆ แล้วมันก็กันน้ำค่อนข้างดี ปัดทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ โอเคค่ะ แต่งหน้าในรูปแบบว่าไปเที่ยววัน Songkran ก็ ง่ายมากแล้วก็เร็วมากด้วยนะคะ ไม่ถึง10นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ไม่มีใครไม่เพื่อนไม่รอเรานานนะคะ ก็แต่งแบบบางๆแล้วก็กันน้ำดีนะคะ ก็ขอให้ทุกคนแบบว่าเที่ยว Songkran อย่างสนุกสนานเพลิดเพลินนะคะ ก็แต่งตัวให้สุภาพเรียบร้อยแล้วเราจะปลอดภัยนะคะ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็แบบว่าก่อนออกจากบ้านนะคะ เดี๋ยวไม่มีใครโบกแป้งเรานะ ก็เราจะใช้ดินสอพองโบกก่อนออกซะหน่อยนะคะ ก็ เดี๋ยวไม่มีใครแบบว่าปะแป้งเรานะคะ เคยไหม อันนั้นต้องพิจารณาตัวเองนะคะ ถ้าเดินไปแล้วไม่เปียกเลยอะไรเงี้ย ก็ประมาณนี้ละค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ขอให้ทุกคนแบบว่า เที่ยวสงกรานต์อย่างสนุกสนาน เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย